ลูกชอบผัดวันประกันพรุ่งแก้แบบนี้ แม่คนไหนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างคะ บอกให้ลูกไปอาบน้ำเดี๋ยวก่อนนะ บอกให้ลูกเก็บของเล่นเข้าที่แป๊บหนึ่งแม่ บอกให้ลูกไปทำการบ้าน ขอพักก่อนนะ ขออีก 5 นาที หรือแม้แต่แค่บอกให้ช่วยเก็บจานหลังทานข้าวยังต้องบอกหลายรอบถึงจะขยับตัว มันทำให้พ่อแม่อย่างเราอดคิดไม่ได้ว่า ลูกเราขี้เกียจหรือเปล่านะ ไม่มีวินัยเลย โตขึ้นจะจัดการตัวเองได้ไหม พอคิดแบบนั้นเราก็เริ่มเครียด เริ่มเสียงดัง แล้วก็สั่งลูกมากขึ้น แต่คุณรู้ไหมบางทีสิ่งที่ลูกแสดงออกมา มันไม่ใช่ความขี้เกียจไปซะทั้งหมด แต่มันคือความไม่พร้อม ความกลัว ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี หรือความกังวลใจที่เขาพูดออกมาไม่ได้ เช่น กลัวว่าจะทำผิด กลัวโดนดุ หรือไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี เพราะไม่เคยได้เริ่มอะไรเองเลย อย่างเมื่อวานลูกกลับมาจากโรงเรียน เขาก็บอกว่ามีใบงานที่จะต้องส่ง ครูก็เลยถามลูกกลับไปว่า แล้วหนูอยากทำใบงานตอนไหนนัดเวลาแม่มาเลย แม่จะได้อยู่เป็นเพื่อนอยู่ให้กำลังใจหนู คำถามธรรมดาธรรมดาแบบนี้แหละค่ะที่ครูปล่อยให้ลูกเลือกและตัดสินใจเอง ว่าเขาจะไปทำตอนไหนพอถึงเวลาครูก็แค่สะกิดเบาๆว่าถึงเวลาทำใบงานแล้วนะคะลูก ลูกเขาก็จะลุกไปทำของเขาเองเลย ไม่ใช่เพราะถูกสั่งแต่เพราะเขารู้สึกว่านี่คืองานของเขา เทคนิคที่ครูใช้ในครั้งนี้คือเทคนิคถามก่อนสั่ง ซึ่งเป็นเทคนิคง่ายๆ แต่ทรงพลังมากค่ะ เพราะมันคือการฟังลูกก่อน ให้เขาได้เลือก ให้เขารู้สึกเป็นเจ้าของการตัดสินใจ เป็นการฝึกความรับผิดชอบแบบไม่ต้องสั่ง และที่สำคัญที่สุดยังรักษาความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเรากับลูกไว้ ในแบบที่ลูกอยากคุยกับเราในทุกๆวัน และนี่แหละค่ะคือสิ่งเล็กๆ ที่ครูตั้งใจใช้กับลูก และถ้าคุณอยากลงลึกมากขึ้น อยากเรียนรู้ทุกๆ รายละเอียดในการใช้คำพูดกับลูกในแต่ละวัน เรียนรู้ได้ในอีบุ๊กเล่มนี้ค่ะ พลังคำพูดปั้นลูกอัจฉริยะ คู่มือที่พ่อแม่ทุกคนควรมี ครูเพ็ญรวบรวมเทคนิคการพูดที่ไม่ใช่แค่ทำให้ลูกฟัง แต่เป็นคำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจ ช่วยให้ลูกกล้าคิดกล้าทำเห็นคุณค่าในตัวเอง และดึงศักยภาพที่ซ่อนในตัวลูกออกมา เคล็ดลับและคำพูดนำไปใช้ได้จริงนำไปใช้ได้ทันที อย่าปล่อยให้คำพูดธรรมดาทำให้ลูกหมดกำลังใจโดยที่เราไม่ตั้งใจ ราคาพิเศษสำหรับท่านที่ดูคลิปนี้เพียง 790 บาท 790 บาทก็อาจฟังเป็นเงินจำนวนหนึ่ง แต่ถ้าเทียบกับค่าคอร์สที่คุณส่งลูกเรียนแล้วหวังว่าลูกจะเก่ง หวังว่าลูกจะดีขึ้น แต่เขาจะเก่งขึ้นจะดีขึ้นได้ยังไง ถ้าใจเขายังรู้สึกไม่ดีพอสำหรับพ่อแม่ หรือถ้าเทียบกับของเล่นที่คุณซื้อให้ลูกในราคาแพงๆ ลูกยังไม่ยิ้มเท่ากับตอนที่คุณพูดกับลูกว่า แม่ภูมิใจในตัวหนูนะ สนใจเป็นเจ้าของพิมพ์อีบุ๊กพลังคำพูดแล้วทักมาที่ inbox เพจหรือข้อความช่องครูเพ็ญจิตวิญญาณความสัมพันธ์ได้เลยค่ะ